เราจะมาหาคำตอบกันนะครับว่าเราจะไลฟ์สดหรืออัดวิดีโอการแสดงสดของดนตรีเนี่ยยังไงให้เป็นระบบไร้สายแล้วแบบไหนที่จะดีที่สุดนะครับผมด้วยวิธีแก้ปัญหา 2 วิธีครับ 1 wireless ไร้สาย นะครับผม Ear Monitor และ Sound Card ครับผมเราจะมาหากันว่าวิธีไหนดีที่สุดและวิธีไหนที่ตอบโจทย์กับนักดนตรีหรือผู้ประกอบการทำคอนเทนต์ทางวิดีโอทุกท่านนะครับผมนะ จะต้องเสียเงินหลักพันไหม จะต้องเสียเงินหลักหมื่นไหม หรือจะเสียแค่100 200 หรือเสียเล็กๆน้อยๆ เพื่อการตอบโจทย์การทำงานของท่านได้ดีนะครับผม โอเคครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ณเวลานี้เป็นเสียงตรงๆจากมือถือ Samsung S23 Ultra นะครับผมนะและแน่นอนนะครับผมนะ pain point ของผู้ใช้ Android นะครับ โดยเฉพาะ Samsung เราหาอุปกรณ์ต่อพ่วงเข้ากับมือถือที่รองรับยากมากนะครับผมนะ ซึ่งแน่นอนครับ sound card ตัวนี้ รองรับใช่ผมได้เช็คแล้วอุปกรณ์นะครับผมสามารถที่จะต่อ OTG USB นะครับผมที่เป็นสาย USB เนี่ยเข้าจากตัว sound card เข้ามือถือเพื่อแปลงสัญญาณเข้ามือโทรศัพท์ของเราเนี่ยได้และข้อดีของมันนะครับ ตัวนี้มอนิเตอร์ได้นะครับผมตัวนี้ผมบอกก่อนนะครับ ผมแจ้งเตือนให้ทราบนะครับ ผมไม่ได้ ปักตะกร้าหรือใดๆนะครับ อันนี้เรามารีวิวกันและเรามาตอบคำถามกันนะครับผมนะ sound card mini เนาะในราคา5ใบแดงนะครับบวกลบเล็กน้อยนะครับผมนะไม่เกิน6นะครับผมนะอยู่ที่ประมาณ6ใบแดงเล็กๆน้อยๆถ้าอุปกรณ์เราได้ใช้เต็มนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับผมนะที่เราได้ทดสอบแล้วนะครับ ก็จะมีมิกเซอร์นะครับของผมเป็นมิกเซอร์ส่วนตัวมิกเซอร์ตัวเล็กนะครับผม แล้วก็ อุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้ละกันนะครับผมก็จะมีมิกเซอร์มี sound card ตัวนี้นะครับผมแล้วก็มี Ear Monitor นะครับของ M-Vave นะครับซึ่งตัวนี้เป็น Ear Monitor นะครับผมนะมันถูกกำหนดไว้เป็น Ear Monitor ตัวเนี้ย ใช้งานได้นะครับผมนะ เพราะฉะนั้นคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาหากันนะครับว่า แบบไหนตอบโจทย์กับนักดนตรีและผู้ประกอบการในการถ่ายวิดีโอทุกท่านนะครับผมนะ ว่า ผมจะทำยังไงให้มันไร้สายได้ละกันเนาะเราจะไร้สายกับมันยังไงนะครับผม เริ่มกันเลย
ฮัลโหลเช็คทดสอบ one two one two เช็คทดสอบ one two เสียงที่ท่านกำลังได้ยินอยู่ณเวลานี้นะครับผม เป็นเสียง ที่ผมต่อตรงจากอุปกรณ์มิกเซอร์เล็กนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราจะขยับให้ดู โดยการต่อไร้สายนะครับผมนะ โดยใช้แค่ Ear Monitor นะครับผมนะตัวนี้โดยใช้สายแปลงเป็นสายแปลงหางหนูของ Samsung นะครับซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ของแท้สักศูนย์นะครับผมนะเป็นของทั่วไปที่ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับผมนะอ่ะแอปส้มนะครับผมนะซื้อมาจากแอปส้มครั้งนี้เดี๋ยวจะให้ดูระบบนะครับผมสักครู่หนึ่ง โอเคนะครับ ในอุปกรณ์ที่ผมใช้ไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้จะมีมิกเซอร์นะครับผมนะ โดยการต่อ Output นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น wireless ตัว transmitter นะครับผมคือตัวส่งนะครับ โดยที่ผมมอนิเตอร์เสียงตัวเองเนี่ย โดยใช้ตัวของ w e r e n t o n นะครับ ที่เป็นตัว split หูฟัง ตัวนี้จะเป็นตัว split หูฟังให้ออกหูฟัง2ช่องของ2ช่องนะครับ ไม่ใช่ตัวที่เป็นไมค์หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวหูฟัง1นะครับ ไม่ใช่นะคนละตัวกันนะครับ คราวนี้ลองฟังดูนะครับ ผมจะลองเร่งเสียงดนตรีขึ้น โอเค คราวนี้กับสิ่งที่เห็นนะครับผมนะ นั่นก็คือสัญญาณเข้าได้นะครับ แต่ถ้าจากที่ผมดูจากพารากราฟของตัวเองนะครับผมนะ เวลาที่ผมเงียบเนี่ย มันมีสัญญาณเข้าอยู่ ซึ่งน่าจะเป็นสัญญาณ noise นะครับผมนะ คราวนี้นะครับผมนะ ก็สัญญาณที่ท่านได้ยินอยู่ในเวลานี้นะครับผม นั่นก็คือสัญญาณที่ส่งจากมิกเซอร์ผ่าน wireless control wireless ear monitor นะครับผมนะที่ผมใช้ต่อเข้ากับมิกเซอร์นะครับ คราวนี้จากที่ท่านผู้ชมได้ดูก็คือ สัญญาณเข้าโอเค เสียงไมค์ชัดเจน เสียงดนตรีไม่มีปัญหานะครับผมแต่มันมี noise เข้ามานะครับ คราวนี้เราจะมาดูกันซิว่าเจ้า sound card ตัวนี้นะครับ จะแก้ปัญหาสัญญาณของการเข้าของ noise ได้ไหมนะครับผมนะฮัลโหลเช็คทดสอบ one two two hey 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 ฮ่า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 โอเคนะครับ คราวนี้เสียงที่ท่านได้ยินนะครับผมนะ เป็นการที่ผมต่อมิกเซอร์นะครับผมเข้า sound card นะครับ โดยช่องนี้นะครับ ต่อเอาจาก phone ของผม และผมก็ output จากตัว sound card มาเข้ากับตัวนี้นะครับผมนะ แล้วก็ใช้ตัวนี้เข้าไปด้วย คราวนี้ลองฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าคุณภาพเสียงต่างกันเยอะไหมนะครับผมนะ ผมรู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างจะ sound ดีกว่าการต่อตรงเมื่อสักครู่นี้ค่อนข้างสูงเลย ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆโอเค ทุกท่านที่นั่งฟังอยู่หรือนั่งชมอยู่รู้สึกยังไงบ้างครับ ระหว่างการที่เราผ่าน sound card ด้วยระบบไร้สายแบบนี้นะครับ ไร้สายนะครับผมนะ ด้วยระบบแบบนี้อันนี้ไร้สายอยู่นะ ตัวโทรศัพท์นั้นผมต่อแค่ตัว wireless นี้นะครับผมนะ เข้าไปในมือถือ ท่านลองฟังเสียงกันดูแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง โอเคนะครับ เอ้าผมลืมบอกไป ถ้า มิกเซอร์ของผมตัวนี้นั้นเอฟเฟกเป็นเอฟเฟกไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมนะมันจะมีแค่ delay กับ repeat นะครับซึ่งเวลาเปิดมามันจะเหมือนงานวัดเนาะ ฮัลโหลเช็ค
ฮัลโหลเช็ค
เช็คสอบ one two
test 1 2
อย่างเงี้ยมันเป็นเอฟเฟกงานวัด
อย่างเงี้ยมัน เป็นเอฟเฟกต์งานวัด
ทำให้ผมไม่ได้เปิดใช้แต่ใน sound card ตัวนี้นั้น มีเอฟเฟกเยอะนะครับเช่นถ้าเราไลฟ์สดอยู่อย่างเงี้ยเราใช้แค่ตัวนี้เป็นตัว control อย่างเช่นเราอยากจะกดเสียง อะไรอย่างเงี้ยได้อย่างนี้ ได้นะครับผมนะซึ่งเอาไว้เวลาเราไลฟ์สดผ่าน มือถือนะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำแอปอีกแอปหนึ่งนะครับผมนะเป็นการแอปไลฟ์สดผ่านมือถือที่สามารถต่อ Input เข้าเสียงแยกข้างนอกแล้วมี paragraph ให้ดูเนี่ยได้นะครับผมนะมีอยู่แอปหนึ่งนะซึ่งผมเพิ่งค้นเจอแล้วรีบใช้ก่อนที่มันจะเสียเงินนะครับผมนะ ต่อไปเราจะมาหาวิธีครับผมที่เสียง Input เข้ามือถือเนี่ย จะดีที่สุด นะครับแต่จากที่ผมศึกษา เสียงจะดีแต่ไม่ไร้สายนะครับจะเป็นการต่อเสียงเข้าโดยตรงนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาดูในคลิปต่อไป โอเคครับฮัลโหลเช็คทดสอบเสียงที่ท่านกำลังฟังอยู่ตอนนี้เป็นเสียงจาก sound card นะครับผมนะต่อสาย OTG เข้ากับมือถือโดยตรง นะครับ รู้สึกเสียงโอเคไหม เพราะว่าผมรู้สึกว่า sound ตัวนี้ดีที่สุดแล้ว sound ดีมากนะครับผม มันจะไม่ต่างกับเวอร์ชัน2เวอร์ชัน2ก็คือเราไร้สายไลฟ์สดนะครับผ่านตัว wireless นะครับแต่ที่ผมเห็นจาก paragraph เนี้ย นั่นคือผมไม่ได้ยินสัญญาณรบกวนเลยผมไม่เห็นสัญญาณรบกวนขึ้นในกราฟที่หน้าจอของผมนะครับ คราวนี้ ท่านดูได้ยินไหมได้ยินเสียงรบกวนไหมโอเค นั่นนะครับผมนะคราวนี้เรามาฟังเสียงดนตรีกันดูนะครับผม ท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมทั้งหลายได้ดูรู้แล้วรู้สึกว่าแบบไหนตอบโจทย์กับท่านผู้ชมทั้งหมดนะครับผมนะ สำหรับผมเวอร์ชัน1นะครับผมนะใช้แค่ ear monitor อย่างเดียวแปลงสัญญาณผ่าน mic โดยตรงนะครับ โดยตรง สัญญาณเสียงพอใช้ได้สัญญาณรบกวนมีนะครับผม กับแบบที่2ไลฟ์สดแบบไร้สายผ่าน sound card คุณภาพเสียงสูงขึ้นในเล็กน้อยนะครับ และ คุณภาพเสียงสูงขึ้นเล็กน้อยแต่ยังมีสัญญาณรบกวน ส่วนเวอร์ชันที่3การต่อผ่าน sound card โดยตรงนะครับผม sound card โดยตรง นะครับ สัญญาณรบกวนไม่มี สัญญาณเสียงดีแต่ไม่ไร้สายฉะนั้นก็อยากให้เก็บเอาไว้เป็นพิจารณานะครับผมนะว่าท่านนักดนตรีและ ผู้ประกอบการทาง ที่ต้องใช้การถ่ายวิดีโอผ่านมือถือนะครับผมนะก็ลองเอาไปตัดสินใจดูว่าใช้ระบบแบบไหนนะครับผมนะส่วนท่านไหนที่ได้รู้ราคาของอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับผมนะและ รู้ และมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับก็เอามันมาใช้ประโยชน์ได้นะครับอย่าง ตัวนี้ wireless ของ M-vave ตัวเนี้ย ถ้าไม่ติดว่ามันสู้สัญญาณรบกวนไม่ได้เนี่ย ผมว่ามันจะกินขาดเลยแต่ท่านใดนะครับที่อาจจะมี Ear Monitor ของแบรนด์อื่นที่สู้สัญญาณรบกวนได้อย่างเช่นยี่ห้อของ Nux หรือยี่ห้อของยี่ห้ออื่นที่ราคาสูงไป 5-6 พันอย่างเงี้ยนะครับผมได้เคยทำการทดลองแล้วนะครับผมนะมันใช้งานได้แบบเดียวกันนะครับผมนะใช้งานได้แบบเดียวกันเราสามารถที่จะส่งตัว transmitter ของตัว Ear Monitor ราคาสูงเนี่ยเข้าช่อง phone แล้วเราก็เอา receiver เนี่ยมาเข้ากับ sound card นะครับผมนะเอามาเข้ากับ sound card แล้วทำเป็นระบบไลฟ์สดได้นะครับผมนะส่วนผมลืมบอกข้อดีของ ตัว sound card ตัวนี้ไปนะครับเมื่อเราเสียบ OTG เข้าไปแล้วนะครับมันสามารถมอนิเตอร์ได้ มันสามารถเช็คสัญญาณ feedback กลับไปได้คือแน่นอนครับมันสามารถ loop back เสียงจากมือถือ เข้ามาใน sound card และเราฟังตัวมอนิเตอร์ตรงช่องมอนิเตอร์เนี่ยเราได้ยินนะครับผมนะเราจะได้ยิน เช่นสมมติเราอยากจะเช็คว่าสัญญาณเข้ามือถือเข้า sound card ตัวนี้ไปเข้ามือถือเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างเผื่อโทรศัพท์ของบางรุ่นบางท่านนะครับผมนะมันไม่มีกราฟให้โชว์ส่วนถ้าท่านอยากจะใช้แอปพลิเคชันตัวไหน ที่มันขึ้นโชว์หน้าจอ นะครับให้ขึ้นโชว์กราฟเดี๋ยวเราจะทำต่อไปในคลิปในช่วงต่อไปแล้วกันเดี๋ยวจะมาแสดงให้เห็นนะครับว่าแอปตัวไหนที่จะเหมาะนะครับผมนะกับการ ถ่ายวิดีโอนะครับผมนะโอเค ที่จะมี paragraph ขึ้นนะครับผมนะ สวัสดีครับผมนะคราวนี้ต่อไปแอปพลิเคชันไหนนะครับในการถ่ายวิดีโอแล้วเราจะเห็นตัวหน้าจอนะครับผมนะอย่างที่ท่านดูอยู่ตอนนี้ผมใช้แอปนี้เลย Motive นะครับผมนะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ โอเค Input ค่อนข้างจะแรงนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะลด Input กัน โอเคผมกลับกล้องแล้ว Input ค่อนข้างแรงนะครับผมคราวนี้ทุกท่านได้ยินเสียงที่ผมได้ไลฟ์สดเข้าไปชัดเจนนะครับผมนะ โอเคคราวนี้นี่ผมกำลังอัดหน้าจอนะครับผมอัดแค่หน้าจอเฉยๆตัวแอปพลิเคชันนี้ผมยังไม่ได้กดอัดนะครับผมอัดหน้าจอโดยที่มี input เสียงจากไมค์เข้าไปด้วย นะครับ ได้ยินชัดเจนเนาะอันนี้คือแอป Motive นะครับผมนะวิดีโอแอป Motive จะมี2ตัวที่อัดเสียงได้กับอัดวิดีโอได้ตัวนี้อัดวิดีโอได้พร้อมกันกับอัดเสียงนะครับซึ่งมันก็จะเห็นเป็น noise เป็นพารามิเตอร์ input เข้าไปแบบนี้สำหรับแน่นอนผมได้ลองแล้วมันไลฟ์สดผ่านแอปนี้ได้โดยตรงครับผมมันไลฟ์สดผ่านโดยตรงได้เลย นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะบันทึกการแสดงสดแต่ โทรศัพท์ฉันอ่ะมันนะ มันยังไงอ่ะมัน พื้นที่ความจำมันน้อยอะไรอย่างเงี้ยฉันอยากจะอัพขึ้นการไลฟ์สดแล้วก็ตั้งค่าเป็นส่วนตัวไว้ซะก่อนนะครับผมนะผ่าน IG Story หรืออ่านเป็น Facebook นะครับตั้งค่าเป็นความส่วนตัวได้นะครับผมก็ไม่ชัวร์นะเรื่องลิขสิทธิ์จะโดนไหมนะครับในการเล่นเพลงไลฟ์สดผ่าน Facebook เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะครับผมนะแต่ก็สามารถที่จะมีเวลามากพอในการดึงกลับได้นะครับส่วนที่กดปุ่มขวาบนนี้ได้เลยนะครับผมนะตัวที่เป็นรูปคล้ายๆตัวสัญญาณกระจายสัญญาณนะครับผมนะมันไลฟ์สดผ่านแอปตัวนี้ได้โดยตรงนะครับผมนะเผื่อท่านใดที่แบบว่าเฮ้ย ฉันได้มุมกล้องดีและแต่เสียดายจังโทรศัพท์ฉันมัน ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าAndroid กับ Apple นะครับผมนะการ support แอปพลิเคชันด้วยการใช้กล้องเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้เท่ากันนะครับผมนะด้วย device ของตัว Android มีหลากหลายแบรนด์แต่ Apple มีแค่ตัวเดียวนะครับทำให้แอปพลิเคชันเนี่ยอย่างเช่น Instagram เนี่ยอาจจะมีเช่นฉันใช้กล้องหน้าถ่าย story สดแล้วมันสีไม่สวยกล้องไม่สวยนั่นคือเหตุผลครับ บางครั้งแอปพลิเคชันไม่ได้ใช้ซอสจากกล้องมือถืออุปกรณ์ท่านโดยตรงนะครับไม่ได้ใช้โดยตรงมันใช้ผ่านการ crop หน้าจอหรืออะไรก็ตามมาอีกทีทำให้ภาพที่เห็นหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่สวยงามเท่า ยกเว้นว่า แบรนด์เจ้าของนั้นนะได้ทำการ co กันนะครับกับแอปพลิเคชันเพื่อให้มันเกิดการ optimize เข้ามาอย่างดีนั่นเองนะครับผมนะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง B Chill เอาไว้ด้วยนะครับนะทั้งทิปดีๆในการที่จะถ่ายทำคอนเทนต์นะครับผมนะแล้วก็บทเพลงนะครับผมที่ผมเล่นดนตรีกลางคืนทั่วไปนะครับผมนะก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้ากับอุปกรณ์ต่อไปจะเป็นอะไร รอกดติดตามกันไว้นะครับผมนะ สวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ